สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ <coughs> ตื่น วันนี้ตื่นแต่เช้า <laughs> จ้า ยายตื่นแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเอาสาดไปปูรอให้ยายไปนั่ง
ตลาดนั่นน่ะเขามีตอนเช้านะไปปูดิ
ไม่ทัน
แม่สายมาเขาก็ปิดแล้วดิ
พี่เอกตื่นปุ๊บแกต้องทำธุระอีก เอาห้องน้ำ <laughs> ไม่ทัน อ่า
ไม่รู้จะลอยไปรู้จะลอยก็ได้นี่
<laughs> ไม่เหลือจะลอย อ่า สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงแม่
ปูไหนล่ะมันจะนั่งเหรอ
ปูให้ยายอ่ะ
ยาย
ยายมาใส่บาตรนำนะ
แม่มามานั่งนี่มาไม่ต้องใส่มานั่งนี่เขาจะถ่ายคลิปวิดีโอนี่ เขาถ่ายวิดีโอนี่มานั่งนี่
พระเดินขึ้นมาแล้วมาดูนะคะว่าของใส่บาตรพระวันนี้มีอะไรเนาะ วันนี้ก็มีไม่มาก มี
มามาพามาแล้วพามาแล้ว
อ่า มีห่อหมกนะคะ มี
มัม
มัมที่ซื้อมา เนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ อ่า ไปท่านเดินขึ้นมาแล้ว
มาแม่มามาหยาดน้ำมา
พายาย มาใส่บาตรด้วยนะคะ ยายจะเจ็บเข่าเจ็บแข้งเนาะ อาจจะ ไม่ค่อยไหวนะคะ ตอนนี้ก็
มาแล้ว แม่นั่งเก้าอี้ไหม
เอาไหวไหมล่ะ
อะไรที่ไม่ได้ปูข้างล่างซักกับ นี่ไง
<coughs>
มายาน้ำ
เดี๋ยวนั่งหยาดน้ำยายใส่บาตรด้วยกัน
นิมนต์กันเด้อ
ยังไง นู่นพระมาแล้วนะคะ
แม่มานั่งนี่มานั่งนี่แหละนั่งนี่แหละอย่าไปไหนนั่งนี่แหละ ลงไป
พระเดินขึ้นเขาลงเขานะคะ <laughs> แล้วก็บ้านก็อยู่บนสุดเลยนะคะตอนนี้
เดี๋ยวจะได้กวาดน้ำลงดินเลยก็ได้ใส่แก้วแล้วเดี๋ยวเราไปตัก
บ้านอยู่บนเขาเนินเขานะคะ อยู่หลังสุดเลยนะคะ
เอากระสอบไปยาดใส่ ตักใส่ต้นขนุนนี่ แม่ไปเอาเอา หลาย
<coughs>
ออก เอาโต๊ะมาให้แม่เออเอาโต๊ะมาให้พี่มา
อ่า อ่า โอเค ภาพมาแล้วเนาะ ก็เตรียม ใส่บาตรด้วยกันนะคะเช้านี้
โอ้ยหลวงตาแล่มสบายดีจนน่ะ โอ้ก็อยากมาเห็นน่ะ ห่วงก็สิไปแต่รถแห่หลวงตาเลย
อยากเขาถ่ายคลิปอยู่ ว่าเขาอยากถ่ายคลิปเลยให้หลวงพ่อเดินนี่ก็ เออ ถ่ายคลิป
ปวดขาแล้วบัดนี้
ปวดขา
นี่ ออกไปไหนไหลสองตัวน้อย
ยังไม่คืน
ยกจานไปเลยลูก
ยะ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ธนาเตเลสเนจังวุธาปจายโนจันตารโอ
เลสนิจังวุธาปจายโน ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
รัง
ยังไม่คืน ยังไม่คืน
ไปเตรียมเลย เอาให้จานเอาหน้ามาล้างจาน อยากบอกเขา โอเคจะทำ
ไปแล้วก็ขึ้นแจไปเลย
โต๊ะนั่งเนี่ยก็ได้ที่มันจะได้นั่ง ได้อย่างนี้ ที่ใหญ่
จ้า เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ไปดูแม่เนาะก็จะหยาดน้ำอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ก็คือนี่นะต้นขนุน ที่หน้าบ้านเนาะไม่ต้องไปไหนไกล อ่าเรียบร้อยแล้วผลบุญผลกุศลนี้ รับด้วยกันนะคะทุกท่าน วันนี้ก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าก็ พระก็ลงบิณฑบาต ไปแล้วอ่า
ดีนะแม่ โอ้ ถูกรางวัลที่หนึ่งจะทีจะเอาดินมาถมให้มัน
อึบอึบ <laughs> อ่าไม้เท้า อ่า ค่อยๆยิงไปแม่ <laughs> ยาย <laughs> แม่ก็เจ็บเข่ายายก็เจ็บเข่าอ่าอ่า ใครจะดูใครปะเนี่ย
ใครเลี้ยงใคร
<laughs> ใครจะดูใคร นี่ใส่บาตรเสร็จแล้วยายนั่งพักก่อน <laughs> อ่า เดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะเดี๋ยวไปกันนะยาย <laughs> รอบบ้านก็ นี่จะเป็นโล่งๆนะคะอยู่บนเนินเขาเนาะ อ่า อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเย็นนะคะอยู่ที่นี่เย็น ตอนเช้าจะเย็นเหมือนกันกับอยู่ที่บ้านของเอกกี้เลยเพราะว่าช่วงจะเช้าๆมาเนี่ย เราอยู่กับ เออมันมีต้นไม้เยอะเนาะ ก็จะอากาศจะเย็นๆแรกๆจะหนาวโดนพัดลมเป่าด้วยนะคะ อ่า แต่พอนี่มาก็เริ่มเย็นบรรยากาศเย็นค่ะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นต้น ต้น ต้นอะไรเนี่ยอุ้ย ยายนี่เขาเรียกต้นอะไรอะยาย เนี่ย อันอันนี้ต้นพูนี่ที่ยายใส่หมากกินอันนี้ต้นพู อันเนี้ยต้นต้นมะ ต้นมะระฮะ ไม่ใช่เนาะ มันกินได้ไหมยายไอ้ต้นเนี่ย ไอ้หมากเนี่ย อันนี้ต้นพูและอันนี้มันต้น ต้นต้นอะไรอ่ะยายเขามักเอาไปใส่กับห่อหมกนะคะนี่ นี่เอาไปลองกับพวก ที่ไว้ทำกับหมก อ่า เนี่ยต้นพูนี่ที่ยายบอก ต้นพูต้นใส่ใส่หมากใส่พูเนาะ ใบพู และอันนี้ล่ะยายนี่ต้นอะไรยาย นี่ ใบแหลมๆนี่ <laughs> ยาย ยาย ยายจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ <laughs> ฮะ ต้นอะไรลุงสตอ มันไม่ได้น้ำอ่ะเนี่ยมัน ฮะ เอา เหรอ ยังว่าแหละแดดมันแรงหลายต้นไม้บางที <coughs> ส่วนต้นใหญ่ๆต้นนี้ อ่ะมาดูกันต้นนี้ นะคะ คือเป็นต้นละมุดนะคะ นี่ ของยายเป็นต้นใหญ่เลยนะคะ มี มีลูกมีหมากแล้วนี่ เยอะเลยเป็นลูกอ่อนๆนะคะ ยังไม่ทันสุกเนาะ นี่ ต้น ไอ้ต้นอะไรลุง ที่ลุงรดน้ำนี่
เป็นมากครับ
ต้นหมาก อ๋อ
พยายามรดน้ำมันไว้ก่อน
ต้นหมาก อ่า นี่ต้นน้อยๆนี่ ต้นหมาก นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วยนะคะ ดูลุงต้อง อยู่ตรงที่นี้คือช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งมาเนี่ยจะขาดแคลนน้ำนะคะ เพราะเราอยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่มีน้ำ ลุงก็ไปตัก นะ หิ้วมาแต่ไกลเลยเหมือนแบบ ในยุคสมัยก่อนนะคะ หิ้วน้ำมาแต่ไกลเลย เพื่อมารดผักรดต้นไม้ ที่ปลูกไว้นะคะ แต่หนูอะสะออนต้นต้นละมุดอะ นี่ อันนี้ก็ต้นหมาก โอ้ ใบไม้ มีไม่กี่ นี่ ต้นหมากต้นพู เออ ต้นพูลืม <laughs> นี่ อาบให้ชุ่มให้ฉ่ำเลย อ๋อ มาไม่ทันมันจะแก่ มันมีแต่หน่วยอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ย เต็มต้นเลย นะคะ แล้วก็ หน้าบ้านก็จะเป็นต้นขนุนต้นใหญ่มาก ยายยังว่าแล้วเนาะ ตอนนั้นอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มีหลานมาแล้ว แล้วส่วนหลานก็ หลานผู้ชายนะคะ ก็จะทำงานนอกบ้าน ก็จะกลับก็มืดค่ำนะคะ บ้านช่องก็เลยอ่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ตามภาษาเนาะ อืม เดิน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 เลาะเดินเล่นโอ้จิบกาแฟแต่เช้า
อืม
อ่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
<laughs> เดินเลาะไหมแม่เดิน ชมเขาไหม <laughs> ไม่ไหว <laughs> ตลาดนัดเหรอโอ้วันนี้มีตลาดนัดว้าว โอเคค่ะทุกท่าน นี่เดี๋ยวคลิปนี้หนูก็ มีกระซิบมีกระซิบมาบอกว่า มีตลาดนัดนะคะ โอเคทุกท่าน <laughs> ได้ นี่ นี่หนึ่งหน่วยเอาไว้กลับไปสุรินทร์นะคะนี่ สอยลงมากันแล้วนะคะเมื่อวาน อืม <laughs> โอเคค่ะทุกท่านคลิปหน้าจะไปที่ไหนติดตามมาลุ้นกันนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดูบรรยากาศรอบบ้าน อ่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะสวัสดีค่ะแม่บ๊ายบาย <laughs>